โอเคครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมเหมือนเดิม เสืออยุธยาบีบีกัน วันนี้ผมจะมารีวิวตัว อาร์ ยี่สิบแปด นะครับ ของค่าย Army นะครับ ก็เดี๋ยวบอกไปนี่ก่อนวิธีสั่งซื้อปืนนะครับ อันนี้ผมจะลงใน YouTube นะ ใครจะสั่งซื้อปืนก็ทักไลน์มาหาผม เป็นแอดอย่าลืมคำว่าแอดนะครับ ไม่มีแอดมันจะค้นหาไม่เจอนะครับ แอดกรุงศรีบีบีกันนะครับช็อปประมาณนี้นะ ก็แชทมาคุยกับผมได้ ก็ดูสินค้าทั้งหมดก็ที่รูปบ้านนะครับ ตัวนี้ผมลงไว้ประมาณสองวันแล้วล่ะ กว่าจะทำคลิปนะ นี่เป็นตัวนี้นะ เป็นยี่ อาร์ ยี่แปด Kimber สีดำ โอเค เดี๋ยวผมให้ดูตัวจริงเลย ก็ตัวปืน วัสดุเป็นซิงค์อัลลอยนะครับ ไม่ใช่เหล็กทั้งกระบอกนะ แต่ทนนะ มันเหมือนน้ำหนักก็เท่าปืนจริงแหละ มันก็เหมือนเหล็กแหละ หรือเขาเรียกว่าโลหะทั้งกระบอก ประกับเป็นพลาสติกนะครับ ไกเป็นเงิน อันนี้ตีคำว่า Kimber เป็นร่องลึกนะ ไม่ใช่สกรีน เป็นทรงหนึ่งเก้าหนึ่งนะครับ มีหลังอ่อน มี safe ตัวนี้ทำศูนย์มาดีเลย เป็นศูนย์เรืองแสง ข้างหน้าก็เป็นเรืองแสง ท่อในก็เป็นสีเงินนะครับ มีเกลียวใส่เก็บเสียงได้ เก็บเสียงเป็นงี้นะครับ เดี๋ยวผมใส่ให้ดู น้ำหนักก็ถ้ารวมแม็กก็ประมาณเก้าขีดได้ครับ เกือบเกือบหนึ่งกิโล แม็กก็จุลูกได้ประมาณยี่สิบห้านัดนะครับ ผมแนะนำจุลูกไม่ต้องเยอะมาก ให้ประมาณยี่สิบสองนัดก็พอ เพราะว่าถ้าจุเยอะเห็นไหมสปริงตัวเนี้ยมันจะโดน มันจะโดนดึงลงมาเยอะ มันทำให้สปริงมันล้านะครับ โอเค เดี๋ยวผมมาทดเอาแบบคนเพิ่งไม่เคยเล่นมาก่อนก็ ผมจะใช้ loader นะครับ ใส่ลูก แต่ถ้าใครไม่มี loader ก็หยิบใส่เข้าเอา ถ้าใช้ loader มันจะไวครับ เอาเนี้ยมันจะเข้าร่องกว้างๆเห็นไหมตรงนี้มันจะเป็นร่องกว้าง ไว้ใส่ลูก ก็สไลด์สลับฟันปลาเนี่ยมันถ้ามันไม่สลับเห็นไหมมันจะมีช่องว่างใส่ลูกไม่ได้ลูกหนึ่ง ผมก็ใส่ประมาณนี้ แล้วผมก็ใช้แก๊สเป็นแก๊สกรีนแก๊สนะครับ เป็นแก๊สแรงนะของ M-Top แก๊สอันนี้ก็สองร้อยสามสิบบาท ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยมิลลิลิตร ถ้าเติมไม่เข้ามันจะมีเสียงลมออกนะครับนี่ถ้าเติมเข้ามันจะเงียบ เติมไปประมาณสิบวิครับ มันจะเต็ม มันจะยิงได้สองแม็ก โอเคเดี๋ยวผม test ความแรงให้ดู ว่าตัวตัวใหม่ Kimber ตัวเนี้ย ความแรงเท่าไหร่ แป๊บหนึ่งนะครับ หาเครื่องวัดก่อน โอเค พอใส่แม็กแล้วชักหนึ่งที ปึ๊บ ต้องชักหนึ่งทีนะครับถึงจะขึ้น safe ได้อย่าขึ้น safe แบบไม่ชักนะครับ เห็นไหมดึงขึ้น safe ได้ อ่าแล้วก็ปลดลงยิงได้เหมือนเดิม ผมเอาขึ้นแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวยิงเข้ากล่อง อ่าโอเค วันนี้รีวิวตัวเดียวนะครับตัว อาร์ ยี่สิบแปด ตัวเดียวก่อน เออ สามร้อยสิบ ความแรงประมาณนี้ ผมก็จะได้ซื้อเครื่องใหม่มั้งครับเนี่ย อ้าว ประมาณนี้เครื่องวัดผมไม่ค่อยดีแล้วเซ็นเซอร์ ก็ประมาณสามร้อยถึงสามร้อยสิบประมาณนี้แล้วกันครับ นี่ถ้าไม่แตะหลังอ่อนเห็นไหมมันจะมีหลังอ่อนไม่แตะหลังอ่อนยิงไม่ออก นี่เป็น safe ภายในตัวอันนี้ต้องแตะได้ยิงได้ ลูกหมดสไลด์ค้างนะครับปืนบีบีกันทุกตัวลูกหมดจะสไลด์ค้างนะครับ เห็นไหมโอเค ก็ยิงประมาณนี้ละกัน ยิงน้อยๆ